ไม่ใช่
นะครับ
อินโดมีสองทีมเอง
โดได้แค่โควต้าแค่สอง ได้แค่หนึ่งด้วย
อยาก อยากย้ายประเทศไปอินโดอ่ะ
อืมสัตว์
จะไปล่าที่หนึ่ง
เจ็ดแม่
ผมอัพหนึ่งมานะพี่
เออกูอัพหนึ่งนะ
ปวดหัว เอลโซซูมกลาง เขี่ยมใส่สุดเลยหรือไง โอ้ ลายคีย์แปลกๆเอลโซยังซูมกลางอยู่นะ
อ้าวสูงสูง
เอาฟิกวิ่งดิ
ซูมอีกทีให้ตาย
เหี้ยคนตีนอะไรเหี้ย
ได้คลิปเอาไว้ปูได้ไหม
ได้ได้ได้เอลสอง ไปเอานกกันเถอะ
เออสู่อยู่ล่างตัวเดียว
มาเอานกดีกว่า
อ่าไอ้ควายกูได้โง่
ได้รวยบ้าง
รอกลางอยู่
ไปกลางรอ
เล่นได้นะตรงกลางไหว
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยมีด้วงมีด้วง
ไปก่อนไอ้ <laughs> เอื้อ
จบแล้วภูสัตว์
เหี้ยเดินเดินเดินไม่กลัวเลยดิ
ไม่กลัวดิมันเป็นอ้อยไอ้เนี่ยไหว ชิโดนผลัก
ไหวเหี้ยแล้ว
ไหวชิวเลยโดนผลัก
จบบนนะจบบนนะ
ได้ได้เห็นละ
อ่าเฮียภูเคลียร์ไว้กัน เดี๋ยวเล่นล่างก็ได้นะล่างตัวเดียวไอ้เฮียโถแม่งเลยสัตว์
อืม
เอลสูอะ
เดี๋ยวผมดึงดึงเวฟรอนะ
เฮ้ยมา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 ล่างหน่อยมาล่างหน่อยด่วนเลย เคลียร์
บนระวัง
ไอ้สูพุ่มติด
ไม่ต้องดึงไอ้เฮียเคลียร์เข้าป้อมเลย
อ่าได้ได้
มันไปก่อนนะ
ได้แม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวที่วางให้
โดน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 
วางบ่อไว้ละ
มัน
มี
เห็นลัม
หาย
ใบแล้วพี่
เบอร์ป่ะเห็นเห็นป่ะเห็นป่ะ
เวีย
เลือดมีเลือด
มันมาปิดนะมันมาปิดนะ
ไปหมดไปหมด
มัน โอ้
ลองโดนผลักออก
มาเยอะเลย
โอ้
ด้วงด้วงตีอยู่ด้วงตี
มาแล้วมาติดแล้วเชียร์ติดแล้วเชียร์ติดแล้ว
ฉีฉีฉีผลักแล้วฉีอันติแล้ว
เราเราไม่ต้องเล่นกันแล้ว
ด้วงมงแล้วด้วงมงแล้วด้วงมงแล้ว
ด้วงโดดแล้ว
ไม่ไม่ไม่พร้อมไม่พร้อม
เล่นรอได้ปะเล่นรอได้ปะ
เอาพอเอาให้เล่น
เอาด้วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้พอ
เดียวด้วงนี้
เดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยนี่ดิ ผลักแล้วใช่ปะ
ลัมเบอร์ฟิกเกอร์ป่ะ
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตาย
ใจเย็นนะค่อยๆนะ
พอแล้ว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 
ดึงมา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 เสีย
ไอพี่มีพี่ไม่มีอติ
โอ้
ไม่ถึงภูไม่ถึงไม่ถึง
โดนอ่ะ
เรียน โอ้ยสัตว์ยืนอยู่เฉยๆแม่งยังสูงไม่โดนเลยเหี้ย
เกือบแม่นเกือบแม่น
ยืนกันสามคน
เดี๋ยว เปิดเลยเปิดเลยได้ปะ
อันนี้อันนี้อะไรครับอันนี้เกือบโดนครับอันนี้เกือบโดน
ยืนเฉยๆสามคนแม่งสูงไม่โดนสักคนอ่ะไอ้สัตว์
เกือบ
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่ไม่ใช่เกือบนะนี่ตาเขไอ้เหี้ย
โบอะไรอ่ะโบทองเหรอ
โห
โบสี่
ไอยูซี
เมดลงลมลง
แล้วโบสองพี่ไม่ดามนี่หรอกไอ้เหี้ยกักตัวจัดเลย
โอเค ยุ้ยลงล่าง
เมดลมลงลง
เห็นว่า
มาร์คมีจับป่ะมาร์ค
มีมีมี
พี่กลับก่อน
หาเลื่อนได้นะคุณหมอ
กลับเลยกลับเลย
มีพลิกปะ
ไม่มีวะ
โอ้ย
เฮ้ยล่างสามล่างสาม
กลับไอ้เหี้ยนั่นไปแล้ว
กูกลับมาเซตกลางไว้ดิน้อง
เดี๋ยวจับได้ปะ
ผลักแล้ว
มาชนปะ
จับไม่ได้วะ
ไม่เป็นไร
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
กลับไปไม่ทันละ
ยูเอ็นติ
พี่ช่วยล่างพี่ช่วยล่าง
ล่างเว็บม่วงสวยชิว
มันมีลัมเบอร์ดิข้างล่างอ่ะ
ล่างสามล่างสาม อืม
ด้วงขึ้น
เนี่ยลัมเบอร์โผล่ละ
ระวังโดนนะจับจับได้ว่าถ้าถ้ามัน
เห็นแล้ว
ด้วงโมงแล้ว ได้เอาขวา
หาดึงมาเอ้ยเอ้ยมามันทิ่มทิ่มกลาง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 
เคลียร์หน้าข้างล่างอ่ะ
เอาไม่ทิ่มว่ะ
เห็นลัมเบอร์อยู่ลัมเบอร์เดินเลย
ไม่มา
เออ
เอ้ยดูดิดูดิ
ต้องเคลียร์กลางก่อนนะ
เหี้ยจับไม่โดนวะ
เอลสูรอซูมพี่
เอาเลยถอยเลย
กูตายปะเนี่ย
สูมละเม็ดหนึ่ง ยูเอหายนะยูเออ่ะ
เดี๋ยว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 รอดูบนให้
เวอยู่กลาง
โอเคยูเอโผล่ละข้างล่างสองข้างล่างสอง
มีอันตีวะ
โอ้ตอนออกไม่ได้
อุ้ยเฮียไม่ได้นกไอสัตว์ขาสี่
โอ้ ตายก่อนวะ
หายละ
ตายก่อนโดนอันตี
ล่างลงล่างหมดเลยลงล่างหมดเลยลงล่างหมดเลย
โอเคล่างเคลียร์แล้วล่างเคลียร์แล้ว
แล้วเห็นละ
โดนเมดลงอ่ะ
มาเข้าเข้าวงมาน้อง
อ๋อเฮียจะผลักกูไปไหน
<laughs> วัดเขาเรียกว่าวัดใจเว้ย
ลัมเบอร์ติดแล้วนะ
ระวังดวงนะเว้ย
รอดูป้อม
เช็คก่อน พี่เมียเตี่ยมึงช่วยภูพาเคลียร์นี่ตรงกลางอะ
ผมผมรอรออยู่
แล้วก็ มึงก็พามาเล่นล่างก็ได้นะ
พวกมุดไม่น่ามีพี่พวกพวกมุดไม่มี
รถรถรถต่ำ
เมดลง
เอลสูพวกมุด ไม่สู
ไปอ่ะ
เอาฉี่ดักนะ
อยากไปทำออฟอ่ะที่พี่เฟรมมีเรียกว่า
ออกไปเลยออกไป
เอ้ยฉี่ฉี่มุด
เมดลงนะ
มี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 
บางเคไม่อยู่ล่างมีคลิปเต็มโอ้
ฉี่ฉี่ฉี่
เล่นได้มั้ย
เมนอยู่ล่าง
ฉี่อยู่พุ่มยาวพุ่มหน้ากูเนี่ย
เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไร
จะเอาด้านล่าง
พี่เรียกมาละ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเซฟไว้เหี้ย
ผมมานะด้านล่าง
หมดแล้วนะดูเอ
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
งั้นพาเอากลาง
เอาเอาเลือดกูไปด้วย
เดี๋ยวดูให้
ดูเอกพุ่มหน้าพุ่มหน้ากูเลยอ่ะเจอสูงอ่ะ
เกียร์กลางด้วยนะ
ฟาเคลียร์กลางฟาเคลียร์กลาง
ไปกันแล้วจู
ไปล่างอยู่
ดวงขึ้น
มึงดักมึงดักดักต่อมันก่อน
โอ้ย บ้าวะ
ล่างสามไปอยู่
นี่เป็นเฮียอะไรกูเนี่ยอืมจะวัดเชอร์กูแล้วนะ
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยทีมนี้มัน
บังให้บังให้
solo queue everything
โอ้ยเหี้ย กูเพิ่งมากูกลับเลย
ตัวละ อุ้ยไม่กลับ
บอลลองด้วย
ข้างล่างอยู่สองตลอดอะมีสามนะข้างล่างได้นกว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเปล่ามันเจ็บนะเว้ย
ดูได้ปะสวยสวย
สวยปู
นี่ไอ้เฮียเป็นไงอ่ะ
ไม่แข็งเอาเร็วเลย
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย
พี่กลางลัมเบอร์ไม่อยู่อะ
มันมีเกิดอยู่นะเว้ย
เออ
ลัมเบอร์ไปไม่ได้นะ
เฮ้ย
อุ้ยสวย
มัน
เฮีย
เฮ้ยฉี่ผลักแล้วนะเว้ย
เฮียเอาเลย
เฮ้ยมันไม่ยิงคีย์ให้ผมอะ
ล่างสองสองอ่ะ
ลองบนนะ
เสียแข่งกันอย่างเยอะเลย
โอ้ย
เอา
อากวนี่
<laughs> นี่
โอ้ย
ได้ได้เอาขวาไปช่วยเคลียร์ ลงมาเล่นล่างได้ป่ะเวทเนี่ย ยูเอมันติดอะ
ด้วงอยู่ล่าง
ดวงล่าง ล่างเคลียร์ได้ชิว
เอลสูเจ็บ ด้วงอยู่พุ่มยาวเปล่าวะ ไอ้บอลเน่
ร่วงฟาร์มบู
ล่างสามเมตรอยู่ล่าง
รีเซ็ตใหม่เลยเฮียเล่นบนเดี๋ยวา
เลยเพิ่งเกิดเลยเพิ่งเกิด
ยูเอมา
รอรออยู่รออยู่
เอ้ยยูเอโป้งหมดแล้วลัมเบอร์ลัมเบอร์อันติแล้ว มัน
รับอยู่
ลอง
หมดแล้วนะ
กูรับอยู่
โดนนะ ลองโดนบีบนะครับต้องรับกะ
เดี๋ยวกลางก่อนฝาก
โดนว่ะ
ยุ้ยครึ่งหลอด
ยูเอเจ็บอ่ะ
เจ็บมาก เข้าบูท เฮ้ยมันมันมันเกิดมาแล้วเว้ย
ผมผมโล
กูแค่ขู่เฉยๆแค่ขู่
โลเกิดโลเกิด
เออเออ ไม่ต้องก็ได้
โอ้โหกูนั่นเฉย
ยุ้ยจะตาย
เจ็บมากเจ็บมาก
ยุ้ยต้องรีนะเมทต้องรี
ลองโดนนะ
มีแท็บว่ะ
มีแท็บมีแท็บ
มันผลักมาแล้ว
มันไม่ได้รีนเว้ย
เดี๋ยวดูกลาง
หกนาทีแกยังไม่ได้ป้อมเลยวะ
ผีกึ่งแทงว่ะ
ระเบิดสไลด์
แล้วเป็นเฮียไม่ออกกันเวทวะไอ้เฮียเนี่ย
เรียก
ระเบิดฟิกยก
ของแอมกา
ด้วงหายด้วงหาย
วางเวท
เฮ้ยกำลังไป ดึงดึงยื้อได้
มันผลักละ
ยุ้ยอยู่ล่าง
ดึงได้ปะ
มันน่าจะมี
พี่รีเซ็ต
กูโดน
ฟิกอยู่
โดนตัวเดียวโดนตัวเดียว
ถ้าดึงได้ตายเลย
ฟาดรอรอดูกลางด้วยฟาดฟาดกลางจะเข้า
ภูมิ
ลูก
ได้บนแล้ว
ไม่ไม่มึงเคลียร์มึงเคลียร์กลางก็ได้ภู
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
ไอ้ภูเคลียร์ได้ปะ
เออ
รอด้วงเหยียบอ่ะเมื่อกี้
ไอ้กูเรียกให้
ล่างเซฟอยู่
เฮ้ยมันฝืนไปเนี่ย
เมดขึ้นเมดขึ้นโอ้ยเยี่ยไม่ขึ้นด้วย
เจ็บ
ตาย
สวย
ไปเดิน
ทำบนยาวเลยน้อง
ได้ได้บนแล้ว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 
ข้างล่างมันแค่เซฟไม่มีอะไร
โอ้เดี๋ยวไม่ทันละ
เมจอยู่กลางเมจอยู่กลาง
เอ้ยเดินบีบได้นะ
หมดแล้วนะเมจอ่ะนี่หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
เบียดดิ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  ไม่ถึงว่ะมันเดินแอบ ไม่เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงลัมเบอร์ยก
ไปนู่นแล้วจ้า เมดมันฟิกอะ
กูโดนลัมเบอร์หลังกูโดนลัมเบอร์หลัง
ฟิกฟิก
โอ้ยยังไม่ทัน
มี
เมจมันฟิกเนี่ย
ฮิวป่ะพี่
เอากลางคืนแม่งเลยไหม
ได้ผมมา
เออ
ลองเล่นดูได้
เออเอลสูฟิกหมดแล้วนะอันติแล้วด้วย
รับอยู่
ล้างมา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 ล้าง
ไม่มีฟิกว่ะไอ้เฮีย
ยูเอมันก็หมดแล้วอะ
ยุ้ยตาย
เฮ้ยตายเฉย
เฮ้ยดูบนดูบนด้วยนะ
ได้ได้ดูอยู่ดูอยู่
กลางลัมเบอร์มันเคลียร์ได้กูไปล่างแล้ว
เฮ้ยดูดิดูดิ
เอ้ยไม่ถึงโอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทัน
พี่เรียกพี่เรียก
จะตายจะตาย
กูจะไปดูล่างพอดีโทษว่ะ
เอาเอาหน่อยป้อมหน่อย
ได้เลยไปแล้ว มีออบเจกต์ขึ้นอ่ะแปดนาที
เดี๋ยวเบิร์ดล่างให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภูดูภู ไม่มี
พี่เก็บแถบ
บนซีให้
จับนะเว้ยต่อต่อมัน
ดวงหายนะดวงหายอยู่ ระวังระวัง
ตีมังกรรอนะ
บนโลโลกลางไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวไป
ต้องอยู่ป่าป่าออมโผ
เออ
เรียกพี่สิบห้าวินะ ไม่มีล้างนะห้าสิบวิ
ลัมเบอร์มียกประมาณ
ไปเล่นนู่นหมดนะเว้ยน่าจะนะ
ไปดูดูหน่อย
เอ้ยดวง
เฮ้ยดวงด้วย
ดวง
เอ้ยมัน
เฮ้ย
บินดวงบินเอา
มันมัน
ลัมเบอร์
ลัมเบอร์ลัมเบอร์ลัมเบอร์
มันน่าจะมันน่าจะไปนู่นหมดเลยนะเว้ย
ลัมเบอร์ลัมเบอร์ลัมเบอร์สไลด์แล้ว
อ่า
แต่นะเว้ย
เอาเลยเอาเลย
อะไรน้อง
ห้าสี่
เล่นไปเลยมาร์คเล่นไปเลยพี่เรียกให้
กลางต่อได้กลางต่อได้
มีแข่งว่า เอลสูเจ็บ
เกือบแป้นเกือบ
พี่วางวางตัว
ครึ่งหลอด
แป้น
เอลสูอะ
ไหลไหลบนต่อได้ปะไหลบนต่อได้ปะ
ได้ได้
พี่ไม่มีล้างนะพี่ไม่มีล้างนะ
ฟาดแทงเข้าไปฉี่ไม่ผลักฉี่ยังไม่ผลักนะกลางไม่ได้ผมได้บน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 
ยูเออันตียูเออันตีแล้วยูเออันตีแล้วยูเออันตี
เอาบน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 
เออ
ยูเออันตีนะ
ไหลสองไหลสองป้อมเอ้สองอ็อบเจกต์ไหม
ได้นะ
ดูกลางหน่อยดูกลางหน่อย
อืมเกือบแม่น
มามาช่วยตีได้ไหม
อ่าเดี๋ยวไปช่วยตีดา
ดูล่าง
เอาเอาไปรับเวฟเลยไปรับเวฟเลยเดี๋ยวเอาออบเจกต์ล้างพี่มานะมีล้าง
โอ้ เหี้ยอย่าตกพุ่ม
โอ้แข่งมา damage โคตร drop เลย
แข่งมาดีแล้ว
โอ้ตีช้าเว้ย
อันนี้ต้องแข่งวะไม่แข่งไม่รอด
เดี๋ยวเบิ้ลเว็บบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวออก
เฮียตรงกลางไม่หาสุดเลยแข่งกันครับผัดกันแข่งเนี่ยไอ้เหี้ย
ผีอยู่พุ่มไอปะโปนะ
ใช่น่าจะ
ระวัง
เมนมันอยู่ขวา
เช็คให้
อืม
อืมอะไรวะนะ
เฮ้ยโอ้โหพุ่ง
เฮ้ยมันผลักแล้วมันผลักแล้วผลักแล้ว
มานาจะหมด
ดูอยู่
มันผลักไปแล้วนะฉี่อะ
อืมเดี๋ยวเล่นกลางต่อเล่นกลางล่างนะพี่เล่นกลางล่าง
มีจับประมาณ
ถอดป้อมออกก่อน
เอาตัดเลือดบน
บนตัวเดียว
เจ็บอยู่
ด้วงไปปิด
ด้วงกำลังไปแล้ว
อุ้ย
รอซ้อนด้วงอยู่
ต้องโดดละ
เฮ้ยกูทำล่างนะเว้ย
ดูกลางนะดูกลางนะดูกลางนะ
มันมันผลักไปแล้วนะแต่พี่ไม่มีล้างนะหกสิบวิ
ยุ้ยโป๊กแรงระวัง
แล้วมัน
ด้วงจะโดด
ล่างกำลังจะเข้านะเว้ย
เจ็บหมดอ่ะ อาริเมตเจ็บ
ไปบน
มาดูล่างได้ปะ
เฮ้ยดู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 ได้ปะ
ตัว
เจนนะเจนนะพวกกูดูบนกันนะ
เฮ้ยมันล้างไว้เฮีย
ได้อยู่ได้อยู่
เจ็บหมดเลยเจ็บหมด
ฟิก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 
ยุ้ยฟิก
เลยใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กูไม่ถึงกูไม่ถึงกูไม่ถึง
น่ะ
ต้องหมดอ่ะ
ไอ้ภูฝืนไปสวย
ได้ป้อมอยู่ด้านล่าง
โอ้ยเกือบแม่นเกือบแม่น
จับแล้วแม่งล้างมันล้างหมดเลย
ได้ป้อมแล้วออกเลยรอ
เว็บบนเว็บบนกำลังชน
เออเดี๋ยวเล่นบนต่อก็ได้
รอเลย
แค่แค่คุมอ่ะคุมไม่ให้มันเคลียร์
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งขยับไปนะพี่เก็บเลือดล้างป้อม
ผมเดี๋ยวผมผมล็อกเกี่ยวแผงหลังให้
ได้ได้
มามาพี่
ดวงไม่อยู่ดวงมันไม่อยู่เล่นได้
เฮ้ยเนี่ยเล่นได้เลยเนี่ย
เรียกพี่สิบวิอะ
เอาตัวนี้เลยแล้วกัน
เจนนะเจน
เนี่ยมึงตายนะแบบเนี้ยตายปะ
ตาย
ตาย
ด้วงบินด้านหลัง
อุ้ยฮะ
โมงละ
โอ้
ด้วง
โอ้
ไม่
โมงละ
ดวงแรงดวงแรงว่ะเจน
ลงบ่อย ไม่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 ลงบ่อย
โอ้ยกลับไม่ได้
นี่ได้
โอ้โหอ้าว
โห
ทำอะไรวะน้อง
ยังไม่ทัน
โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
ด้วงมันแรงนะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเยอะ
แรงดิมัน
มันรวยมันรวย
รวยรวย
รวยแล้ว เมื่อกี้มันหกพันเพิ่งรวย
ก่อนดูไว้ก่อนนะดูมังกรไว้ก่อน
เอียงขวาไป
ได้แล้ว
ลากลากตีลากมันนะไม่ลาก
มันวางแถบไม่ได้นะเอลสูอะ
ตีกรอยู่
เฮ้ย
มันไม่มีรางนั่นน่ะ
จับจับด้วงเบิร์ดได้นะ
ต้องโมงแล้ว
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไปเลย
โอ้ยที่แม่งพุ่งพอดีสัตว์
พอพอพอดึงมาดึงมาดึงมา
อุ้ยถอยเลยถอยเลย
มาไม่ได้ป่ะ
ตีสกิลหนึ่งไปแล้ว
ห่วยแม่งพุ่งพอดีเฮีย
ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมา
ไล่ไล่ภูเกิดมาทำจังหวะได้อยู่
กูจะมีดับแดงละ ห้าร้อย
ยูเอหมดสกิลนะยูเอ
เออกล้าอย่าเพิ่งเคลียร์ได้ไหมรอรอรอบนนะ
โอเคลัมเบอร์พังละ
เอลสูซูมแมวซ้าย
เกือบแรง ระเบิดยก
โอ้ ไม่เอาทุกอย่างเว้ย
เอ้ยฟ้า
บนระวัง
วางฉี
เรามีดาร์กนะเรามีดาร์กให้เล่น
อย่างนี้ละ
มันติดล่างด้วยอะยังไงเราได้ดาร์กแล้ว
ไปกัน
ฉีไปกลาง
แต่ขอเคลียร์กลางก่อนนะไปติดดาร์ก
เนี่ยพี่ยี่สิบวินะไหม
ซูม
ล่วงล่วงอาจจะมุดนะล่วง
โอเค มีล้างป่ะพี่
เอ้ยมีมีมี
มันจะเล่นล่าง
เฮ้ยไม่ไม่เอา
ล่างระวังล่างระวัง
มันเล่นล่าง
เอาเอาไปยังวะ
ดาวหน่อยดาวหน่อย ไม่มีเรื่องนะมาร์ค
ได้ได้ได้
ถอยยาวถอยยาวถอยยาว
เดี๋ยวผมไม่นี่บีบตรงกลางก่อน ไล่
เจ็บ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 สองเลยมันอ่ะ
วงไหนพี่เฟรน
ให้มาให้มาร์กเรือ กูจะได้ดับแดงแล้ว
มันละมัน
เรียกได้นะพี่เรียกได้นะเว้ยผมทำต่อได้อะ
มันแน่เลย
เฮ้ยเห็นดวงไหมดวงหมดแล้วนะ
หมดละ
อุ้ย
ไปเลยกันนึงครับ
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
ทำมุ้งอยู่ทำมุ้งอยู่
ดวงตาย
ตามมาอยู่ตามมาอยู่
ลัมเบอร์ล้างแล้วผลักแล้ว
โอ้
อุ้ย
เออ
อุ้ย
เว้ยมันฟิกเกอร์
ลัมเบอร์ก่อนลัมเบอร์ก่อน
เท่จัด
เหี้ยกูโดนอะไรวะ
เท่จัด
ระเบิดตาย
เท่จัดเลยอะเมื่อกี้พิกเกอร์โยกอะ
ที่แม่งมุดอ่ะ
เอลสูรีเมื่อกี้
กูโดนอะไรไอ้เหี้ย ยังไม่ทันกดแข็งเลย เมดมันอันตีแล้วอ่ะ
ตรงกลางจะมีเอลสูซูม
ผียังมีผักนะ ผียังมีผักอยู่ระวัง ถ้าเล่นต้องให้มาร์คเล่นก่อน
สองหกแล้วว่าแต่ว่า
ต้องให้มาร์คมาเล่นก่อนถ้าจะเล่นอ่ะ
ไม่มี
ให้มาร์คไปเดินล่ออ่ะ
โอแลก
โอ้ยยุ้ยแรงระวังระวัง
อุ้ยสัตว์
ผลักแล้ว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 
โอเคโอเคยุ้ยมันแรงมากว่ะระวัง
กักกักกักกลางก่อนกักกลางก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่น
โอเคโอเคโอเค
รอรอพวกเพียน
ว่าอะไรเหี้ยเกือบโดน
ทำทำเวฟเล่นข้างก่อนกลางกักก่อน
ถ้าขอดูกลางหน่อย
สูบไปนัดหนึ่ง
ไปแล้วไอ้เหี้ยดันไปแล้ว
มาไปไปด่วนไปด่วนไปด่วน
น่าจะเคลียร์ได้อยู่อะ ไม่ละเดี๋ยวไฟก๊อตกลับมาก็ได้
ขอบูได้ไหมจ๊ะ จอสลิงจ้า
ต้นก่อน
รอทำล่างนะเออ
เดี๋ยวให้แยกบนให้ปะล่ะแล้วไปเล่นจับไฟอ่ะ
ได้ได้ได้
ดีกว่าปะ โอ้ย
เกลือระวังด้วย
บ้าไว้อ่ะ
ลัมเบอร์โยกเขานะ
เอลโซซูมอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
ลัมเบอร์โยกแล้ว
ผมจะได้ก่อเกิดแล้วอีกอีกสองร้อยสองร้อยก่อเกิด
กับเมด กลางสี่อ่ะ
หาดวงกันมันนึง
ด้วงอยู่กลางเมื่อกี้
เฮ้ย
แบบแบบ
ให้ให้มาร์คลงมาทำล่างก่อนปะล่ะ
จับต่อจับต่อตัวได้นะ
ด้วง
ได้ได้
ต้องให้มาร์คลงทำล่างอ่ะแล้วค่อยเรียกมาร์คมาไฟอ่ะ
อยู่ล่าง เมื่อเมื่อกี้ด้วงอยู่ล่างนะลองมาปิดนะทางขวา
ได้ได้
มาร์คลงนะด้วงอยู่ล่างล่าสุด เอ้ย
โอ้
ข้างบนละ
ระเบิดฟิก
ยลัมเบอร์ฟิก
ฉี่ฉี่ฉี่ตรงนี้
รีเลยพูดเลย
เอา
ด้วง
อะไรเยอะ
รอยอนไป
อยู่ล่าง
ก็ก็ก็ใหญ่จะเกิด
ไปกับล็อกซี่ก่อนก็ได้นะ
เออไปช่วยก็ได้นะ
ระวังด้วงนะเว้ยมัน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เดินพลาดเลย
บีบห้ามันบีบห้ามันบีบห้า
ดึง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 ลงผลักดึงดึงดึงเลย
ด้วงโดดแล้วเราไม่
ก็เกิดก็เกิด
เอา
ทำเวฟก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทำเวฟก่อน
เอารอยอนไปทำกับล็อกซี่ก็ได้
รอรอก่อเกิดมันนึงสองร้อย
เดี๋ยวไปช่วยคุมพี่
เนี่ยตอดแม่งไปก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ห้าวจัดเลย
เอ้ยมึงเสียเลือดฟรีตัวนะ
อืม
ไม่ถึงไม่ถึงเอื้อมไป
แป๊บนะ ขอหักก็เกิดมันนึงจะได้ละ
ไปดูผมหน่อยนะดูผมหน่อย
เออ
เออ
เฮ้ย
เออมีเรื่องอยู่
พี่รอเรียกอยู่
ฟรีนะเว้ย
ไม่เอาไม่เอาสุดก็ได้มั้ยต้องเรียกไฟป่ะ
รออยู่รออยู่รออยู่
เอ้ยเห็นฉีเปล่าเห็น
ไม่งั้นไม่งั้นเสีย
รออยู่นะ
ฉีเปล่า
เสียฟรีเห็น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 
เห็นแล้ว
เราเราสปีดสองล่างสองได้นะ
ได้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 เอาเลยเอาเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ยซัมเวฟอ่ะ
มุดมุดไว้อะมุดมุดไว้เราจับเลย
เจ
มันเห็นแล้ว
ทำอะไรใช่
มันจะโถมพี่เฟรมมาหน่อยมาหน่อย
ลัมเบอร์ฟิกยก
หมดแล้วรอหมดแล้วพี่รอหมดแล้วเอาดวงได้
ล้างแล้วมา
ล้าง
บีบบีบ
ล้างแล้ว
ล้างล้าง
บีบได้นะเว้ยบีบอยู่บีบอยู่
บีบดิบีบดิผมมีฟิก
บีบอยู่บีบเลยบีบเลย
ดูหน่อย
ลัมเบอร์ตายผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บโดนบีโป๊กระวัง
โอ้
เฮ้ย
มีมีมีวาร์ป
ใช่ไหม
ยูเอฟิก
มีวาร์ป
ยูเอฟิกอันติ
โอ้ยกลับบอกไม่ทัน
อุ้ย
ไหวปะข้างล่าง
ลงวาร์ปก่อนลงวาร์ปก่อน
โอ้ยเฮียเสียเกิด
โอ้ย
โอ้แต่
เว้ยไม่เป็นไรมั้ยช่างมัน
โอ้ทำไมมันตีคนไว้กดตีป้อม
รอดักเอาคนได้อีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลาฟ้าแบบ ปลาตาย
กูอยากฟิกยิงยุ้ยเลยว่ะ
เอลสูคุมเลสเอลสูคุมเลสนี่นี่เห็นเห็นเอลสู
ใจเย็นนะใจเย็นนะเยอะเยอะเยอะ
ผมโดนแทงซ้าย
อืมมันตีของ ห้าพัน
เยอะ
ยุ้ยตาย
หัว
อยู่เจ็บ
ไม่มีล้างอ่ะ
ดึงดึงดึงนะเล่นดึงเล่นดึง
หนึ่ง
อุ้ย
ฉีหมดแล้ว
ฉีดสไลด์ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โดนดวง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 
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บเจนเจน
ฉีผ่านแล้วฉีผ่านแล้ว
ถอยเลยถอยเลย
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ถอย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 
กูโดนด้วงโดดเจน
ไม่กล้า
ด้วง
เอ้ยโดด
ไม่กล้าใส่
หมดด้วงหมด
ผมมันโดดผมมันโดดผม เอ้ยเกือบแม่นในที่นี่ไล่
ระวังเอลสู
กูไม่มีก่อเกิดแล้วด้วย
ให้
เปิดดาร์กได้นะแบบเนี้ย
ได้ได้กำลังไปกำลังไป
เออ
ด้วงมีตายเกิด
เปิดรอดแล้วไฟได้นะแล้วแต่
ฉี่ไม่มีแข็ง
กูเกี่ยวกลางรอบนึงได้ปะเดี๋ยวตีดาร์กรอ
ครับ ตีเลยตีเลยนะ
ตีเลยตีเลย
กำลังไป
ให้ภูเคลียร์กลาง
เออสูซูมอยู่ตรง
พี่แทงให้พี่แทงให้
เอ๊ะมาร์คตัวไว้ก่อนได้ปะอย่าเพิ่งกลับได้ปะ
กลางอ่ะ
ได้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 ผมกลับปลอมผมกลับปลอม
ล่างมันชนะอยู่แล้วไม่ต้องกลับ มาฟัง
มาเห็นปะ
ลัมเบอร์ยก
ไอ้ที่นี่เออ
โฟกัสโฟกัสดาวก่อน
ตาย
ตายแล้วแกรี่มัน
ดาร์กก่อนนะดาร์กก่อนดาร์กก่อนโอเคสวย ฉี่ได้หมดแล้วนะฉี่หมดแล้ว
เชื่อเชื่อ ไป
ตาย
ดวงก็หมดดวงก็หมดเอากลางจบได้เลยนะ
จบเลยจบเลยจบ
ไปไปกลาง
กลางบนนะจบได้เลย
ไม่มีฟิกว่ะ
ระวังยูเอ
เอ้ยคีปยังไม่เข้าใจ
พอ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 
เอ้ยดูด้วงด้วยนะ
ต้องตัดเวฟ
ดวงโอ้ดวงตัดเวฟไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีก้อนมีก้อน
ด้วง ไม่เป็นไรมานี่มานี่
เฮ้ยโดนดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน่ารำคาญว่ะ
เหี้ยอะไรนะ เอ้ยมานี่มานี่มานี่
มันอย่าไปไล่มันเลยเสียเวลา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยื้อให้นะ
ให้พี่เฟรมมาเรียกเออ
เอ้ยบนรถถังกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ยมาหน่อยดิ
ยูเอมีโป๊กนะ
พี่เฟรมมีล้างปะ
ไม่มีสิบสิบวิสิบวิ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันกลับไปแล้ววะระวัง
เอ้ยได้ได้แหลกบน
มีวงป่ะพี่
หลักกลาง
กลับได้เลยนะ
จบได้จบได้โฟกัสดวงอย่างเดียว ดวงจะโดด
เดี๋ยวกูดูเมดให้
ดวงโดดแล้ว
เมดตายแล้วเมดตาย
ดวงเกิดดวงเกิดดวงเกิด
ตีบ้านก็จบแล้วไอ้มันจะเกิดกันหมดแล้วนะ
โอ้ไม่มีเลือดแล้ว
ดวงแข็งดวงตาย
ตีบอลได้ตีบอลได้ปะ
มันมันจะเกิดกันหมดแล้วนะตีบ้าน
เอ้ยกูตีบ้านไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงคนแล้วเว้ย ยิงคน
ไม่กูติ๊กตีบ้านเว้ยมันตีคนให้กูอีกอะ
ยิงตัวเกิดมัน มันบั๊กอะ
แบบกิ้งติ๊กกิ้งตีคีบแม่งก็ตีคนไอ้เหี้ย
ปุ่มปุ่มแม่งก็มีแยกนะไอ้ปุ่มตีบ้านตีคนเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้
ระยะไงระยะ
กูไม่ได้จะฆ่ามันด้วย
ระยะไม่ถึง
ระยะระยะอยู่ตรงหน้า
ไม่ปกติมันจะมันจะ auto วิ่งไปยิงป้อมให้อยู่แล้วไง
เออผมผมก็ตีป้อมนะ
เอ้ยพ่อมึงรับ damage หนึ่งแสนกูจะบ้า
ใช่